วันนี้พี่เจนจะพาเพื่อนๆขึ้นสะพานเส้นที่สี่ของมาเก๊า เพิ่งเปิดใช้งานได้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วค่ะ ทางขึ้นของสะพานเส้นนี้จะอยู่ใกล้กับสนามบินมาเก๊าเลยนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งไทปาค่ะ ทางลงของสะพานเส้นนี้จะอยู่ที่กองจีโอตรงแถวฮักซาวานนะคะ ตอนนี้พี่เจนก็เริ่มขึ้นสะพานแล้วจ้า ทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นทางของมอเตอร์ไซค์นะคะ ส่วนทางรถยนต์ก็จะลงข้างล่างตามที่พี่เจน พาเพื่อนๆมาตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าบนสะพานนะคะจะมีสองทางค่ะ เป็นทางให้มอเตอร์ไซค์วิ่งแล้วก็ทางให้รถยนต์วิ่งค่ะ เราก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ พ้นหัวสะพานแล้วจ้า พี่เจนก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ใช้สะพานเส้นนี้ โหโล่งมากเพื่อนๆจ๋าวิ่งได้สบายเลย แต่เขากำหนด ความเร็วนะคะเพื่อนๆจ๋า มีกล้องติดทุกจุด นี่ตรงขาวๆตรงกลางที่เราเห็นเหมือนมีหลังคานั้นนะคะ ก็เป็น ทางของ มอเตอร์ไซค์ค่ะ ทางวิ่งของมอเตอร์ไซค์นะคะ ดีมากเลย มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องร้อน มีหลังคาให้ด้วย จากที่พี่เจนสังเกตดูนะคะเพื่อนๆจ๋า สะพานเส้นแรกนะคะ ก็จะมีระยะทางใกล้กว่า สะพานเส้นที่สองก็ระยะไกลขึ้นมาอีกหน่อยนึง สะพานเส้นที่สามก็มีระยะทาง ไกลกว่า เส้นที่สองค่ะ แล้วนี่เส้นที่สี่ก็ไกลกว่าเส้นที่สามนะคะ จากการสังเกตแต่พี่เจนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เอาใกล้ถึงทางลงแล้วจ้า ทางลงมีสองทาง ทางลงด้านซ้ายมือไปกองจีโอ กองจีโอ ก็คือใครที่จะไปฮ่องกงไปเมืองจีนโดยการขับรถหรือนั่งรถทัวร์เราก็ จะลงตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตัวพี่เจนเลือกมาทางนี้ค่ะ ก็คือตรงมาไปลงแถวฮักซาวาน แล้วก็พี่เจนก็จะไปหน้าด่านเมืองจีนค่ะ หน้าด่านเมืองจีนที่พี่เจนกำลังไปนี่นะคะ ก็คือเราเดินข้ามไปค่ะ คนละทางกับกองจีโอนะคะ เอ๊ะ ถึงทางลงหรือยังเนี่ย พี่เจนก็ไม่เคยมานะคะ ทางลงน่าจะใกล้ถึงที่ลงแล้วจ้า เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าแถวนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ เป็นทะเลหมดเลยค่ะ ตอนที่พี่เจนมา อยู่มาเก๊าใหม่ๆนะคะ แถวนี้เป็นทะเลหมดเลยจ้า แล้วตอนหลังมาเขาก็มาถมที่ทิ้งไว้ แล้วก็ตอนนี้เขาก็สร้างเมืองใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่เจนก็ลงมาแล้วนะคะ เราก็จะตามตูดรถบรรทุกไปเลยค่ะ และที่แถวนี้นะคะ เขาก็กำลังสร้างเป็นคอนโดที่อยู่อาศัยนะคะ แต่ก็ยังไม่เปิดให้เข้ามาอยู่อาศัยนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งสร้างเสร็จจ้า ตามตูดรถบรรทุกไป ตอนนี้พี่เจนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทางออกมันทางไหน เพราะว่ามันมีหลายทางหลายซอยมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ที่ตรงสีเขียวๆนั่นนะคะเพื่อนๆจ๋า เขากำลังก่อสร้างคอนโดที่พี่เจนพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะคะ โหแถวนี้นะพี่เจนไม่เคยเข้ามาเลยนะคะ ไม่เป็นไรพี่เจนตามตูดลูกพี่อย่างเดียวจ้ะ แต่รู้สึกเราจะใกล้ถึงทางออกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ที่เราเห็นฝั่งด้านซ้ายมือก็คือฮักซ่าวานจ้ะเพื่อนๆ สำหรับเวลาในการเดินทางนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่เจนจับเวลาอยู่ก็เกือบ ยี่สิบ นาทีได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เราน่าจะใกล้ถึงทางออกแล้วค่ะ ตรงข้างหน้าตึกข้างหน้านู้นที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นี้ก็คือฝั่งเมืองจีนนะคะเพื่อนๆ เห็นทางออกแล้วค่ะ ส่วนด้านขวามือที่เราเห็นรถวิ่งอยู่นั้นนะคะเพื่อนๆจ๋าก็คือทางเข้าไปขึ้นสะพานไปฝั่งไทปาฝั่งที่เรามาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไปกองจูโอไปสถานีรถทัวร์จ้า แล้วคลิปนี้การเดินทางของเราสิ้นสุดลงแล้วนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดติดตามพี่เจนไว้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่เจนพาเที่ยวต่อ